พอนาคจะบวชถือผนวดเอาบุญก็อย่าได้มี เสื่อมสูญก็ทั้งหนุ่มทั้งสาว จะเรียกขวัญนาคก็เป็นแน่สำเนาขวัญอย่าไปเที่ยวเมาให้รีบกลับคืนมา ขวัญของนาคเอ๋ยอย่าไปเลยทางอื่นก็มาเถิดงามชื่นก็อย่ามัวแต่ช้า จงกลับมาไวไว จะได้ไปวัดไปว่ามาชมพี่ป้านามาเถิดขวัญนาคเอ๋ย ขวัญอย่ามัวแต่อยู่ป่า จะด่วนพานาคไป ขวัญอย่าหลบ อย่าหายอย่าทำแต่ห่างก็ระเหย มาชมพี่ป้านามาเถิดขวัญนาคเอ้ยก็อย่าชักช้า อยู่เลยมาขวัญตา ลอยลอยมาขวัญตา ลอยลอย